สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอการติดตั้ง Windows 7 นะครับ เริ่มต้นขั้นตอนการติดตั้งครับ เราต้องมาตั้งค่าการบูตของเครื่องครับ เพื่อให้เครื่องอ่านแผ่น Windows ของเรานะครับ เริ่มแรกก็มาที่บูตเลยนะครับผม จากนั้นก็ให้เลือกที่ CD-ROM นะครับ เพื่อเป็นการบูตครั้งแรกของเครื่องครับ เครื่องจะทำการบูตเข้าแผ่น Windows นะครับ จากนั้นก็มาที่ Exit นะครับผม เพื่อเป็นการเซฟการตั้งค่านะครับ แล้วก็ออกจากหน้าการบูตนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ พอถึงขั้นตอนนี้นะครับ เครื่องจะทำการบูตเข้าแผ่น Windows นะครับ ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลานานพอสมควรนะครับผมจากนั้นเมื่อเข้ามาถึงหน้านี้นะครับ ให้เราทำการเลือกภาษาให้เป็นภาษาไทยนะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม Next ไปเลยครับ พอถึงขั้นตอนนี้นะครับ ให้เรากดปุ่ม Install Now นะครับ เพื่อให้เครื่องทำการ setup การตั้งค่าต่างๆลงไปครับผมขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการยอมรับเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขของ Windows ต่างๆ ให้เรามากดที่ยอมรับเงื่อนไขตรงช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆข้างล่างเลยครับ จากนั้นก็กด next ไปนะครับ พอถึงขั้นตอนนี้นะครับ ให้เราเลือกที่ Custom Advanced นะครับจากนั้นนะครับผม ให้เรามาเลือกไดรฟ์นะครับ ที่จะทำการลง Windows นะครับผม พอทำการเลือกไดรฟ์เสร็จนะครับ เราก็กด Next ไปเหมือนเดิมนะครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นการ Copy ไฟล์ลงไดรฟ์ที่เราเลือกลง Windows นะครับผม ขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ พอ Copy ไฟล์เสร็จนะครับ เครื่อง จะทำการ Restart นะครับ ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลานานพอสมควรนะครับผม ให้เรารอแป๊บนึง ตรงนี้ก็จะมีการก๊อปไฟล์ลง ได้อีกเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเครื่องก็จะทำการรีสตาร์ทอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นก็จะพบหน้าต่างนะครับสำหรับการปรับแต่งก่อนใช้งานนะครับ ให้เรากรอกชื่อผู้ใช้นะครับ แล้วก็ชื่อเครื่องครับ จากนั้นก็ กดปุ่ม next ไปครับ ขั้นตอนนี้เป็นการเลือกการอัปเดต Windows ครับ ให้เราเลือก Ask Me Later ครับ เพื่อเป็นการอัปเดตทีหลังครับ ส่วนขั้นตอนนี้นะครับ เป็นการเลือก Time Zone นะครับ ให้เราครับเลือกเป็น Bangkok Hanoi Jakarta ครับ จากนั้นก็กด next ไปเหมือนเดิมครับ ส่วนถ้าเครื่องไหนที่เราติดตั้งสายแลนอยู่นะครับ จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมาให้เราเลือกที่ Public Network ครับ ส่วนขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนจะเข้าสู่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ ก็ถือว่าเป็นการติดตั้ง Windows ที่สมบูรณ์นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นการติดตั้ง Windows ครับ